สวัสดีค่ะทุกท่าน เอ่อ วันนี้จะพามาดูต้นฝรั่งหงเป่าสือ ต้นนี้อายุประมาณ หนึ่งปีครึ่ง หนึ่งปีกว่าๆค่ะ เอ่อ เนื่องจากลูกค้าสอบถามว่า เออ ฝรั่งหงเป่าสือดกไหม ร่วงไหม ติดลูกง่ายไหม ก็เลยจะพา มาชมเลยว่า ดกหรือไม่ดกค่ะ อันนี้ ต้นอายุประมาณปีกว่าๆนะคะ แม่ค้าจำไม่ได้ว่า ปีเท่าไหร่ อ่า อันนี้จะมี ชุดนี้ที่ห่อไปแล้ว ห่อ ห่อไปแล้วประมาณหนึ่งเดือนค่ะ ชุดเนี้ย อย่างนี้เขา น่ะ เขาก็น่าจะเรียกว่าดกนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ อีกเดือนนิดๆก็น่าจะ อีกเดือนนึงก็น่าจะได้ ทานผลชุดนี้ แล้วแม่ค้าอยากจะให้ดูว่า ดอกรุ่นใหม่ ก็ค่อนข้างจะเยอะเลยอะค่ะ อาจจะด้วย ด้วย ด้วยสภาพอากาศ หงเป่าสือเขาจะไม่ชอบอากาศร้อนนะคะ ถ้าร้อนเขาจะร่วงค่อนข้างร่วงง่าย อันนี้ชุดใหม่ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าชุดใหม่จะ จะติดหรือจะร่วงนะคะ นี่ได้พามาดู แต่ด้วยความที่รุ่นเก่า ที่ห่อไปแล้วเยอะด้วยอะค่ะ ไม่รู้ว่ารุ่นใหม่จะอยู่ไหม อืม แม่ค้าไม่มีเทคนิคอะไรมากมายนะคะ ก็ทำ ทำไปตามมีตามเกิด อาศัยดูคนอื่นเขาบ้าง ฝรั่งมันก็ออกง่ายนะคะ แค่เราโน้มกิ่ง เนี่ย เนี่ย ถ้า ถ้าเราเจอกิ่งยาวๆอย่างเงี้ย เราก็โน้มกิ่งมา แล้วก็หาไม้ปัก ผูก แล้วก็ตัดปลาย เนี่ยค่ะ เหมือนต้นนี้ค่ะ อันนี้ เขาโน้มกิ่งมาแล้วเขาก็ตัดปลายนี่ แล้วก็จะแตกมาใหม่ แตกมาใหม่ก็มีช่อเลยนะคะ พอโน้มอ่ะ เขาจะแตกตรงนี้ด้วย เนี่ย เขาจะแตกเป็นราวเลย เนี่ยค่ะ เหมือนอันนี้ เนี่ย เนี่ยเขาจะแตกช่อเป็นราว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวรุ่นนี้ติด ติดหรือร่วงยังไง เดี๋ยวจะมาบอกค่ะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมนะคะ ว่าดกไม่ดก แต่ชุดที่ห่อไปนี่ดกมาก อันนี้ดอกใหม่ อันนี้ต้นเล็กค่ะ ต้นนี้ไม่ถึงปีนะ ต้นนี้เพิ่งปลูกแซมน่าจะได้เจ็ดเดือน บางทีถ้าลูกค้าตอนกิ่ง มันก็จะออกเลยนะ ถ้าคนไหนที่ไม่ออก ไม่ไม่ออกลูกไม่ออกลูกลองตอนกิ่งดูค่ะ มันมันแตกเลย ออกเลยค่ะ นี่ นี่ ต้นนี้ก็ดก เนี่ยค่ะโน้มกิ่ง โน้มกิ่งแล้วมันก็จะมาเป็นราวอย่างนี้เลยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แม่ค้าเรียกว่ามาเป็นราว <laughs> แตกมาเยอะ เนี่ย ต้นนี้ ดกใช้ได้เลยดกไปกว่านี้แม่ค้าก็ห่อไม่ไหวขายไม่ไหวแล้ว อันนี้มีมีรุ่นเก่าหลงอยู่สองลูก สองลูกแก่ไหม ยังไม่แก่ ต้องดีดดูค่ะหงเป่าสือ เสียงนี้เป๊กเป๊ก ยังไม่โอเคค่ะ มาดูลูกนี้ ลูกนี้เริ่มแล้วค่ะ อีกสักวันสองวันนะคะกำลังดี แต่วันนี้แม่ค้าจะตัดไปทำบุญให้แม่เนาะ แม่ชอบมากฝรั่งหงเป่าสือเนี่ย ขออนุญาตตัดไปได้แล้ว เห็นฝรั่งหงเป่าสือทีไรก็จะนึกถึงแม่ แม่บอกว่าให้ปลูกเยอะๆ ให้ทำลูกเยอะๆ แม่ชอบทานมาก วันนี้เลยมาหาไปทำบุญให้แม่นะคะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรสอบถามได้เลยค่ะ กิ่งพันธุ์ก็ยังมีจำหน่ายอยู่เรื่อยๆ ของ แต่ลูกค้าต้องสั่งจองนิดนึงนะคะ เพราะช่วงนี้รู้สึกว่า คนกำลังปลูกกันเยอะ เพราะเห็นผลผลิตเยอะค่ะ แม่ค้าได้แค่นี้พอแล้ว อีกเดือนประมาณเดือนนึงน่าจะมีผลออกจำหน่ายให้เพื่อนๆได้ชิมกันบ้างนะคะ วันนี้แม่ค้าพอแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ